เปิดไปก่อนนะคะ1กล่องแรกว่าจะได้อะไร
ちょっと誰よ、
ขอ
B 級の雑魚なんて連れてきたの。
capture อันนี้เอามา กดเปิดไปนะคะ ว่าจะเอาคือ อ๋อ คือจะเอาพรขั้นที่1หรือว่าจะเป็นเลือก skin heroic นะคะลองกด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนรับกล่องสุ่มอันนี้ฟรีนะคะ เป็นกล่องสุ่มนี่นะคะ 49 คูปองนะคะ เดี๋ยวรออันนี้แป๊บหนึ่งนะคะ คลิปวันนี้นะคะ เป็นคลิปด่วนจริงๆนะคะ นี่ก็คืออัดผ่านไมค์บลูทูธแล้วก็ตัดต่อในโทรศัพท์นะคะทุกคน <laughs> ก็คือก็รีบมาอัดคลิปบอกก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวว่าท่านผู้ชมจะอันนี้นะคะ จะแบบไม่ได้รับอะไรเงี้ย คือวิธีรับกล่องฟรีนะคะ ก็จะเป็นคลิปนี้เลยนะคะ จะเป็นคลิปที่เราให้อันนี้นะคะ สอน0 บาทเท่ากับ 70 คูปองนะคะ จะเป็นสอนรับคูปองฟรีนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราทำตามในคลิปที่รับคูปองฟรีเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ตรงนี้นะคะ ก็คือเปิดเพื่อรับ1กล่องสุ่ม skin heroic ขอพรมีโอกาสฟ้าประทานอะไรต่างๆนานานะคะ ก็ limited เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรูปให้ดูตามนี้เลยนะคะ ทุกคน ทุกคนก็จะเห็นรูปขึ้นตามนี้เลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมทุกคนเห็นรูปไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เมื่อเราเดี๋ยวเรามาลองสุ่มสัก1กล่อง แต่เขาจำกัดได้แค่ ID ละ5กล่องนะคะ ทุกคน เปิดไปก่อนนะคะ1กล่องแรกว่าจะได้อะไร
ちょっと誰よ、B 級の雑魚なんて連れてきたの。
ขอ capture อันนี้เอามา กดเปิดไปนะคะ ว่าจะเอาคือ อ๋อ คือจะเอาพรขั้นที่1หรือว่าจะเป็นเลือก skin heroic นะคะลองกดพรขั้นที่1ไปก่อนนะคะ
チビとは何
อ๋อ รุ้นนะคะทุกคน กดเปิดไปนะคะ เอาค่ะ ตาอัญเชิญกล่องสุ่ม skin epic นะคะทุกคน
誰よ。
ไหนขอดูก่อน ดูนะคะ ระบบหรือว่าอยู่ในคลังหรือเปล่า โอ้โห สุดยอดนะคะ แคปไปแป๊บนึงนะคะ ขอเปิดก่อนนะคะทุกคน คือจะคือให้เลือกนะคะ ระหว่างพรขั้นที่2กับ <laughs> กล่องสุ่ม skin 100% skin epic นะคะทุกคน เอาขอดูพรขั้นที่2ก่อนนะคะทุกคน คิดว่าจะได้ กดเปิดไป กด อ๋อ ได้ skin heroic โอ้ไม่น่าเลย มันลุ้นนะคะทุกคน ได้ skin อีหยังเนี่ย โอ้ยทุกคน ตัวอะไรเนี่ย อ้าวตัวอะไรตัวที่มันเล่นเป็นกบนะคะโอ้โหอะไรดีอ่ะโอ้โหทุกคน อ่ะขออีกกล่องนะคะขอแล้วทยอยเปิด ขอซื้อมาก่อนนะคะอีกหนึ่งกล่องนะคะทุกคนอ่ะ ประทานพร กดเปิดไปก่อนนะคะมา ชีวิตคนเราต้องลงทุนกับประกันความเสี่ยงนะคะ ได้ตาอัญเชิญมาแล้วนะคะทุกคนเราคิดว่าเปอร์เซ็นต์มันก็มีออกอยู่แหละเนี่ยอ่ะ เผื่อจะโชคดีนะคะ เอา heroic อีกแล้วอ่ะ โตโร่โอ้ไม่อยากได้เนี่ยอยากได้ ขอลองอีกรอบนะคะแล้วก็เป็น skin กดดู skin epic นะคะทุกคน มาค่ะ เปิดนะคะ heroic อีกแล้วอ่ะ เทล ได้รับ skin เทล โอ้เฮ้ย มานะคะทุกคนอีกหนึ่งกล่องกดเปิดมา พรขั้นที่หนึ่งค่ะ <laughs> ตาลเชิญอิโมจินะคะโอ้ยทุกคนความจริงมันไม่ได้เกลือคือเราแบบคือมันเขา เอาค่ะเขาให้เลือกถาวรคือไม่อยากได้อะไรเลยอะทุกคน โอ้ยไม่อยากได้อะไรเลยนะคะ ขอหนึ่งกล่องสุดท้ายขอแบบแบบว้าวว้าวแบบ epic อะไรอย่างงี้ก็ได้มากล่องสุดท้ายนะคะตอนนี้ มา อะไรอะนานนะดูลุ้นนะคะ ตาลเชิญประทานพร2นะคะทุกคนคือเปิดไปหลายกล่องแล้วคือนี่นะคะดูเปอร์เซ็นต์การออกนะคะ คือลุ้น skin unlimited หรือ epic อะไรเงี้ยคือ 15% แล้วคือ มีแค่แบบกว่าจะ limited แล้วก็คือมันไม่ออกที่เราหรอกทุกคนเราขอแบบเปิดเป็น epic นะคะเราก็อยากรู้ว่าถ้าเราเปิด epic แล้วเราจะได้อะไร โอ้ ไอริทุกคนโอ้โห ป๊าดไอรินะคะโอ้โห รู้งี้เลือก epic ก็ตั้งนานก็ดีเนี่ย ชาร์นะคะโอ้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็ลงทุนที่ความเสี่ยงนะคะ ไหนขอดูอันนี้หน่อย item อันนี้ก็มีกล่อง skin 3ระดับนะคะ ก็ใครอยากให้สุ่มก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 20 ไลค์นะคะทุกคนเดี๋ยวว่าจะมาสุ่มให้ดูกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวมาดู skin ไอรีนะคะทุกคน คุ้มอยู่นะก็หมดไปประมาณ245คูปองนะคะ อ้าว skin ไปไหนแล้วเนี่ย นี่ สวยสวยสุดยอดนะคะ ตอนนี้ นี่ โอ้โห ภาพวันนี้คลิปนี้ภาพชัดนะคะ เพราะว่าอัดในโทรศัพท์นะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ถึง 20 ไลค์เลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ